สวัสดีค่ะ สาวอ้อยบ้านนอก ชาแนล มาเจอกับท่านผู้ชมเหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้อ้อยจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูหนอนค่ะ หนอนแมลงวันลาย แล้วก็จะพาไปให้อาหารหนอนกันด้วยค่ะ คือเด็กน้อยที่บ้านนะคะ รู้สึกว่าจะหลงรักหนอนแมลงวันลายเขาแล้วค่ะ ตอนนี้ไปรออยู่ที่กะละมังหนอนเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวจะพามาดู ดูสิ เด็กกำลังเขี่ยหนอนอยู่นะคะ ไหนจับมาดูสิลูก ดูสิคะ
กระดึบกระดึบเลย
<laughs> กะละมังนี้นะคะ อายุประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะเพื่อนๆก็ยังจะตัวเล็กอยู่ค่ะ
จริงเหรอ ถ้าเป็นกระมังนู้นจะตัวใหญ่ค่ะ
กะละมังไหนคะลูก
กระมังนู้น
เหรอคะ กะละมังสีแดงนั่นเพาะไว้ก่อนนะคะ กะละมังนี้ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
อ้าย แต่ว่าก็มีตัวใหญ่ๆมากนะเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ มันผสมกัน หนู
อุ้ยจะมุดไปไหน
หนูไม่กลัวหนอนเหรอลูก
ไม่กลัว
ทำไมคะ หนอนแมลงวันลายทำไมคะ มีประโยชน์ไหม
มีน่ารักมากเลย
<laughs>
อุ้ย
อ่า เดี๋ยวไปดูกะละมังนู้นกันนะคะ กะละมังสีแดง
นี่ตัวใหญ่
ไหนคะ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ค่ะ ค่ะ อันนี้เอาไว้ก่อนค่ะลูก
เอาเอาใส่ไว้
ค่ะ
แล้วก็คุยเหมือนเดิม
เอาไว้อย่างเดิมค่ะ
มัน
กะละมังนี้ กะละมังนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ เริ่มกินจุแล้วค่ะ ดูสิ
ว้าว
นี่ค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวหนูจะลองจับดู
หนูจะจับเหรอคะ
ค่ะ บางตัวมันก็จะเป็นปุ๋ยแล้วนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
น่ะคือปุ๋ยของมัน
ค่ะ ถูกต้องค่ะลูก หนอนแมลงวันลายเปลี่ยนเศษอาหารของเราย่อยเป็นปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยเอาไปทำอะไรคะ
เอาไปโรยต้นไม้ได้ด้วย
ค่ะ ไหนดูสิคะ
จึ๊บ จุ่ม
อืม เด็กรักหนอนค่ะ <laughs> ค่ะ
เฮ้ยมดไปไหนล่ะ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะให้สองกะละมัง กะละมังนี้นะคะ แล้วก็กะละมังนี้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ อ่า น้ำฝนจัดการเลยลูก
เอาให้หมดอย่าให้เหลือ
เอามาโรยๆเลยค่ะ
ยูฮู
ทำแบบนี้เลย
แป้งเลย
จ้ะ
ฮ่าฮ่า
แล้วก็มะละกอ
ที่ยง
เอาแบ่งครึ่ง ก็เกลี่ยๆหน่อยนึงก็ได้ลูก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะมากิน
นี่ไงบีบีแบบเนี้ยกินง่ายมาก
อือฮึ
มันจะเริ่มมือไปเอา
นี่ค่ะ รุ่นนี้กำลังกินจุนะคะ ชุดนี้อ้อยจะไม่ได้เอาไปให้ไก่นะคะ ชุดนี้จะเอาไปขยายพันธุ์ต่อค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยววันรุ่งขึ้นนี้แหละค่ะ ถ้าเรามาดูนะ มันก็จะเป็นแบบป่นเลยค่ะท่านผู้ชม เขาจะย่อยเร็วมากๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาดูใหม่ค่ะลูก อ้าวน้ำฝนปิดฝาไว้ค่ะ
ปิดฝามัน
ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้เป็นเช้าวันใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันค่ะว่าเจ้าหนอนแมลงวันลายอ่ะเขาจะชอบมะละกอที่ให้ไว้เมื่อวานนะคะมากน้อยแค่ไหน เขาจะกินหรือไม่กินหรือเขาจะกินมากน้อยแค่ไหน ไปดูพร้อมกันเลยจ้า ไปเลยค่ะ
ไปเลยพิ้ว นี่คือหนอนแมลงวันลาย
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกะละมังสีแดงกันก่อน น้ำฝนเปิดเลยสิลูก ว้าว เดี๋ยวมาดูใกล้ๆค่ะ
ว้าว กินเรียบร้อยเลย
เดี๋ยวมาดูใกล้ๆค่ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆ มะละกอนะคะ
นั่นก็มะละกอ
มะละกอเมื่อวานนี้
นี่ก็มะละกอค่ะ
อ่าน้ำฝนเขี่ยพริกมาดูสิลูก ชิ้นมะละกอน่ะ
ที่เปรี้ยว
อือหือ เป็นไงบ้างคะ ดูสิ นี่ค่ะ เขายังย่อยไม่หมดนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าดูสิ ชอบไม่ชอบดูจากภาพเอานะคะ
นี่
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 อุ้ยหนูจับขึ้นมาด้วยเหรอ ไหนคะ ไหนคะ จับอยู่เฉยๆลูก
นี่
นี่ค่ะ
จะตกกันไป
นี่ค่ะ ดูลักษณะเศษซากนะคะ เขาก็จะย่อยกินจนขนาดนี้เลยค่ะ
แม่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 ดูมันมันเข้าไปกินเลยอ่ะ
อ่ะ อันนี้ค่ะ
อันนี้ตอนตอนมันเข้าไปกินนะ
อันนี้ค่ะ น้องน้ำฝนจับให้ดูเลยค่ะ เขาเข้าไปดูดไปกิน
ไปกินกันเต็มเลย
ใน ใช่ค่ะลูก
หนูว่าจะชอบมากๆเลยนะเนี่ย เข้าไปกันกินเลยอะ
<laughs>
มันออกมา เลย
นี่ค่ะ
นี่ดูน้องสิมีขนด้วย ตัวจะนิ่มๆ
จ้า เขาจะตัวนิ่มๆ จะมีหนอนแมลงวันลายจะมีขนค่ะลูก จะมีขนเล็กๆนะคะ
แต่ว่าไม่คันนะ
ค่ะ
แต่เพราะว่ามันน่ารักเพราะว่ามันมีขนไง
<laughs> น้องน้ำฝนเขาชอบค่ะเพื่อน
นี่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 อยู่ข้างในเต็มเลย
ๆ จ้า โอเค ปล่อยไว้แค่นั้นลูก เดี๋ยวเขาก็จะย่อยจะกินจนหมดนะคะ
นี่
อือหือ ค่ะ อ้าว ปิดไว้อย่างเดิมค่ะลูก มาดูกะละมังต่อไปค่ะ
โอ้ย โอ้ยไงล่ะ
นี่ก็เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เกือบหมดแล้วค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้เป็นกำเลย ขายได้ปะเนี่ย
ขายได้ค่ะลูก
เนี่ย
หนอนแมลงวันลายขายได้ค่ะ
ขายได้ดีมาก
<laughs>
นี่
ค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ ดูสิ
จะชอบหรือไม่ชอบก็ไม่รู้แต่ว่าดูสภาพว่าจะชอบมากเลย
เหรอคะ <laughs> และหนูชอบไหมอะลูก
ชอบมากๆเลย
<laughs> เขาก็จะย่อยแบบนี้เลยนะคะ ดูสิ
หนอนแมลงวันลาย
หนอนแมลงวันลายจะกินทุกสิ่งทุกอย่างนะคะกินได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่เราเอามาให้
คือกำจัดขยะอินทรีย์ในในครัวเรือนเราได้ดีมากๆนะคะ อันนี้ก็คือมะละกอสุกที่กินไม่ทันนะคะมันเหลือมันเน่า
นี่ค่ะ
ก็เอามาให้เขา
มันก็จะกระจีหน่อยตอนเราวางบนมือ
เหรอคะจักรจี โอเคค่ะ ค่ะ เรามาอัปเดตให้ท่านผู้ชมดูแค่นี้ก่อนนะลูก เดี๋ยวไปล้างไม้ล้างมือนะคะ ค่ะ นี่คืออ้อยก็นำมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ความคืบหน้าในการเพาะหนอนแมลงวันลาย อันนี้คืออาหารอีกชนิดหนึ่งที่เอามาให้เขานะคะ น้องน้ำฝนกำลังสนุกกับหนอนค่ะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของอ้อยด้วยนะคะ และจะหาสิ่งดีๆมานำเสนอแก่ท่านผู้ชมเรื่อยๆค่ะ
นี่ ซากของ
อันนั้นคืออะไรลูก
ของ ซากของเปลือกมะละกอ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ หนอนเขากินแล้วเขาก็ย่อยเป็นแบบนั้นนะคะ
นี่ มีอีกหนอน
ค่ะ
ต้องเคาะเคาะมัน
โอเค งั้นคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อน เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ
บ๊ายบาย
คลิปนี้สวัสดีค่ะ น้ำฝนสวัสดีสิคะลูก
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ค่ะ